ครับเป็นผู้อำนวยการส่วนยุทธศาสตร์ของสำนักงานปศุสัตว์เขต 5 แล้วก็ผู้แทนของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง แล้วก็ผู้แทนของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดลำปางนะครับ ก็จะมาขออนุญาตทาง ท่านผู้กองนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อของอำเภอเกาะคาในการพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับ ว่าการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์โดยเฉพาะผู้กลุ่มผู้เลี้ยงโคเนื้อเนี่ยทุกปีมีการขึ้นทะเบียนอย่างไรบ้าง แล้วก็คิดว่าการขึ้นทะเบียนมันมีผลดีต่อเกษตรกรยังไงครับ
ครับในเบื้องต้นเนี่ยคือที่ผ่านมาเนี่ยคือเกษตรกรได้ขึ้นทะเบียนไปกับปศุสัตว์อำเภอนะครับ แต่ว่าเป็นการขึ้นทะเบียน ปีละครั้งนะครับ ตรงนี้ครับ
ครับ เรื่องของ หัวใจของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์นะครับ ก็คือเป็นการที่เราต้องการเก็บข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลว่าตอนนี้ จำนวนสัตว์ภายในประเทศของเรามีเท่าไหร่
ครับ
นะครับ เพื่อกำหนดแผนงานในการส่งเสริมว่าจะมีการส่งเสริมเกษตรกรให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไรบ้าง รวมทั้งแผนในการ ในเรื่องของวัคซีนเวชภัณฑ์ต่างๆด้วยนะครับ ซึ่งอย่างที่ทางผู้กองถามเรื่องของเวชภัณฑ์หรือวัคซีนเกี่ยวกับโรค lumpy skin ตอนนี้ทางกรมก็ดำเนินการอยู่ ซึ่งเร็วๆนี้ก็คงได้วัคซีนเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องของ ที่ผ่านมาอย่างเช่นปีที่ผ่านมาเรื่องกรณีโควิด นะครับโควิด -19 เนี่ยโรคโควิด -19 ทำให้เกษตรกรเลี้ยงสัตว์ไม่มีรายได้ ทางส่วนกลางก็เคยมีการให้ค่าชดเชยให้กับกลุ่มเกษตรกรที่ว่าได้ 15,000 นะครับตอนนั้นก็คือมาจากในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่เราขึ้นไว้แล้ว เราก็สามารถนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้อยากจะสอบถามผู้กองเพิ่มเติมอีกเกี่ยวกับข้อมูลจำนวนสัตว์มันมีความสำคัญยังไงบ้างในการที่จะพัฒนากลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์เพราะก่อนได้เอาจำนวนสัตว์ที่ขึ้นทะเบียนไว้เนี้ยมาวิเคราะห์วิจัยหรือว่าเอามาทำพัฒนายังไงเกี่ยวกับกลุ่มของตัวเอง ครับ
ครับตรงนี้ก็ในเรื่องของข้อมูลของจำนวนปศุสัตว์ใช้จำนวนโคนะครับก็ตรงนี้ก็คือใช้ประโยชน์ในเรื่องของการที่ว่าจะรู้ว่า รอบหน้าเนี่ยจะมีโคเกิดกี่ตัวและสายพันธุ์อะไรบ้าง แล้วเรา จะดูแลเรื่องของการตลาดได้อย่างไรเหมือนสมาชิก ที่ได้เริ่มการขุนมาจำนวน 3-4 คนเนี่ยก็เป็นผลดีในเรื่องของการว่าแทนที่จะต้องไปหาโคจากนอกกลุ่มซึ่งอาจจะมีโรคมีอะไรตรงนี้ติดเข้ามาแล้วส่งผลเสียให้กับกลุ่มอีก แต่ว่าในกรณีนี้เราก็ซื้อไปในกลุ่มเนี่ยก็เอาเข้า มาเลี้ยงขุนทำการขุนแล้วก็เตรียมที่จะ ต่อยอดในเรื่องของการแปรรูปตรงนี้ก็เป็นผลดีในเรื่องของการทำตลาดต่อไปครับ
ครับก็เห็นได้ว่าเรื่องของข้อมูลจำนวนปศุสัตว์สำคัญมากนะครับ และตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับระบบทะเบียนเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ของกรมปศุสัตว์ก็มีการพัฒนาขึ้นออกไปอีกเวอร์ชันหนึ่งโดยอนาคตทางเกษตรกรสามารถขึ้นทะเบียนได้โดยตรงกับเว็บไซต์ของ กับแอปพลิเคชันของกรมปศุสัตว์ซึ่งในแอปพลิเคชันตัวนี้เราสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลของตัวเองได้ แล้วก็แก้ไขข้อมูลตัวเองได้นะครับ แต่ว่าตัวเอกสารก็ยังต้องส่งให้กับทางปศุสัตว์อำเภอเหมือนเดิม แต่ว่าทางเกษตรกรก็จะมีความสะดวกมากขึ้น
ครับ
แล้วก็ ข้อมูลต่างๆก็ได้นำไปใช้ประโยชน์มากขึ้น